สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาในรายวิชา เอส ยู สามศูนย์หนึ่ง กลุ่มเรียน สองศูนย์สี่สาม กับโครงการที่พวกเราได้จัดตั้งขึ้น พวกเราได้จัดตั้งโครงการอบรมภาษามือที่ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามือ ทั้งสองท่าน ทั้งอาจารย์พฤหัสเปรมสมิทและดอกเตอร์ณัฐวิทย์สุภสิน โครงการนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้และทักษะพื้นฐานในการใช้ภาษามือ สามารถสื่อสารกับผู้พิการทางการได้ยินได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม อีกทั้งยังสร้างความตระหนักรู้และทัศนคติต่อผู้พิการทางการได้ยินในกลุ่มของผู้เข้าร่วมอบรม โดยสามารถนำความรู้ที่ได้นำไปปรับใช้ในการสื่อสารจริงในชีวิตประจำวันหรือในสถานที่การทำงานต่างๆ ในปัจจุบันการสื่อสารนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่พวกเราทุกคนล้วนแล้วใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงานร่วมกันของสังคม แต่ถึงอย่างไรก็ตามกลุ่มของผู้พิการทางการได้ยินยังคงประสบปัญหาในการสื่อสารกับบุคคลทั่วไป เนื่องจากคนส่วนใหญ่ยังขาดความรู้และทักษะในการใช้ภาษามือ ซึ่งนั่นทำให้เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงบริการทางการศึกษา การแพทย์ การทำงาน โดยรวมถึงการมีส่วนร่วมในสังคมอย่างเท่าเทียม ในการจัดตั้งอบรมภาษามือครั้งนี้ จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงความรู้ และสอนภาษามือเพื่อทำความเข้าใจถึงวัฒนธรรมในกลุ่มคน และยังเพิ่มทักษะในการสื่อสารกับผู้พิการทางการได้ยินได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณธรรมด้านความเข้าใจผู้อื่น การอยู่ร่วมสังคมอย่างเท่าเทียม และลดช่องว่างในการสื่อสารระหว่างบุคคล ซึ่งจะนำไปสู่สังคมที่มีความเสมอภาค และความเคารพในความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ในการอบรมภาษามือพวกเราได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของคนกลุ่มผู้พิการ และสื่อสารทางภาษามือไม่ว่าจะเป็นการทักทาย การเรียกชื่อ รวมไปถึงตัวอักษรที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งล้วนแล้วเป็นการสื่อสารทางภาษากายทั้งสิ้น ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสมในการสื่อสารสถานการณ์ต่างๆจริงเบื้องต้น ในช่วงเวลาอบรม พวกเราได้เรียนรู้การตั้งชื่อจากลักษณะหน้าตา หรือการทักทายที่พวกเราสามารถสื่อสารใช้ทักทายด้วยกันได้ รวมไปถึงการพูดคุยในลักษณะต่างๆ ที่พวกเราสามารถพบเจอได้ในทุกๆวัน และตัวอักษรที่มีการใช้แทนเป็นภาษามือ ที่ทำให้พวกเราสามารถสื่อสารด้วยกันได้ ทั้งนี้พวกเราได้ถ่ายคลิปบรรยากาศระหว่างการจัดกิจกรรมที่เราได้อบรมมาเชิญรับชมภาพรวมได้เลยค่ะ นอกจากความรู้ทางด้านภาษามือที่เราได้จากการอบรมในครั้งนี้ สิ่งนี้ยังสามารถนำไปสู่การเคารพในศักดิ์ศรีและสิทธิของพวกเขา และตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในฐานะพลเมืองที่มุ่งสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคม ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษามือนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนหูหนวกนะคะ ที่จะไม่เหมือนกับคนหูดีค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ค่อนข้างได้ความรู้มากด้วยวิทยากรที่มาให้ความรู้กับพวกเราเนี่ยค่อนข้างสอนถ่ายทอดภาษามือเนี่ยได้ดีมากๆเลยค่ะ
เอ่อทำให้ได้รับความรู้แล้วก็วัฒนธรรมของเอ่อคนหูหนวกมากขึ้นครับ
ได้รู้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับว่ามันมีเรื่องที่ควรทำไม่ควรทำอีก การเรียกผู้พิการทางการได้ยินว่าหูหนวกก็ไม่ควร
โอ้คือรู้สึกว่าแบบได้เรียนรู้ภาการแบบภาษามือขั้นพื้นฐานเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะแบบบางทีเหมือนแบบเราเจอการสื่อสารภาษามือในชีวิตประจำวันบางทีก็เป็นแบบละครหรือเป็นเพลงอะไรก็ตามในข่าวก็จะมี แต่เราไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไร แต่นี่เราได้สามารถรู้เบื้องต้นและสามารถนำไปต่อยอดได้อีกค่ะ
หลังจากที่เรียนนะครับรู้สึกว่าสนุกมากเลยครับอาจารย์ที่เป็นวิทยากรเนี่ยค่อนข้างที่จะสอนดีเลยแล้วเราก็ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างในมุมมองของคนที่พิการ ทางด้านหูหนวกว่าเขารู้สึกยังไงอะไรที่ควรเรียกเขาไม่ควรเรียกเขาครับ
สนุกมาก ดีมากๆเลยค่ะ
เป็นคำนี้แล้วกันค่ะ เข้าใจคนค่ะ
รู้เยอะ เลย
สวัสดีครับ ยิ้มด้วยนะครับ